ดูเพลงใหม่ดูไว้กัน
Back row to the top, baby.
นี่นี่นี่เราทำแบบนี้เลยไหม แต่ว่าของเราจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง
พี่ไม่ได้ขึ้นในเด็ดอ่ะ
นี่ไงนะให้ดู จุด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 ไหนวะแป๊บนึงนะ King of the White อ่ะ เห็นปะ
เห็นแล้วพี่
ให้ดูเดี๋ยวดู เอ็ม วี เพลงกัน
Back row to the top, baby.
D กับ W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมจะปะทะ
คือปกติเหมือนกับว่า ปกติเหมือนกับว่า
ละ D กับ W motherfucker
มันจะเป็นแบบเวเท่ๆใช่ป่ะ อันนี้คือแบบดูไว้แบบมาเต้นเลยเต้นมาอะไรเงี้ย
ให้กูอยากโดนซัดว่ะเห็นมึงแซะกันจังมีเหี้ยอะไรกัน
เต้น
W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมที่จะงัดละ D กับ W motherfucker เดี๋ยวเอาส้นตีนไปยัดหน้า ถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงพวกกูน่ารักดูกูมีใครบ้าง
สายเต้นละ
ตอนกูอาละวาดไม่เห็นจะมีใครกล้าเลย พวกกูไม่เคยทิ้งกันแต่มึงอะเหลือใครบ้าง
โชว์เลยอ่ะ
เห็นมึงเอาแต่แซะกูแล้วมึงมีดีอะไรมั่ง เรียกกูยมมาทูตที่อยู่ในสูทสีขาว สงสัยมันคงจะจริงที่บอกยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่พวกมึงมันน่าเบื่อ
ใช่หรอเขาบอกว่ามาแล้ว
ยิ่งเจอกูยิ่งหาวกูอยากเจอแบบของจริงไม่รู้ว่าแม่งจะมีเปล่ากูอยากกินจานหลักกูไม่อยากกินของว่าง
ดูแบบ
แก๊งกูสร้างมากันด้วยมือสองข้าง ก่อนจะพูดอะไรก็หัดใช้สมองบ้างนะ อย่าให้กูต้องสอนว่าเหรียญมันมีสองด้านให้พวกมึงเตรียมตัวไว้พักนี้พวกกูก็หายสงคราม ไม่รู้กี่มรสุมที่พวกกูรอจนฝนจาง พวกกูใช้ฝีมือไม่ใช้น้ำลายมาถมทางโทษทีกูไม่ถนัดโม้ยพวกมึงดูที่ผลงานอีเหี้ย W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมจะปะทะละ D กับ W motherfucker ให้กูอยากโดนซัดว่ะ เห็นมึงแซะกันจังมีเหี้ยอะไรกัน W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ
นี่คือ W
พวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมที่จะงัดละ D กับ W motherfucker เดี๋ยวเอาส้นตีนไปยัดหน้า ถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงพวกกูน่ารักนะ
พวกกูดีแต่มันอยู่จะเป็นทีมกับพวกกูมึงต้องเจ๋งกันจริงๆไม่ใช่ดีกันจะแอคมากันเป็นคู่คนสตินพวกกูซูมแรงที่หัวยิงที่ตัวยิงรัวๆให้หมดแม็กคิดที่จะสู้เป็นศัตรูกับพวกกูก็ไปเช็คพวกมึงด้วยทำไมพร้อมก็ไปเรียกพวกมาช่วยพวกกูแจกแต่กระสุนและก็กล้วยเห็นมึงหัวแต่ลงหัวหลังจากโดนพวกกูซับมีกันทั้งปืนมีกันทั้งมีดทำพวกมึงยืนนิ่งกันจนซีดรถไม่ได้ยืมนี่มันของพี่สกัดแล้วก็วูมวูมไปทุกที่พวกกูเป็นคิงกันอยู่ใน
ได้เดี๋ยว ไม่เอาสิ
whatcity เห็นสู้กันเดินมามึงต้องเรียกกูลูกพี่ DW พวกกูมากันเป็นทัพถ้าพวกมึงไม่คำนับระวังโดนพวกขยี้โดนพวกกูบี้พวกมึงขี้ขี้คิดที่จะเล่นกับพวกกูมึงคงซีดจากลูกน้องยังลูกพี่ถ้ามึงล้อกันทั้งตี้ซ้อมพวกมึงซะจนบอสมึงต้องเรียกกูลูกพี่โทษโทษเธอมาไม่มีพวกกูทุกที่ไม่อยากเก็บอย่ามายุ่งอย่ามากวนผ่านทางนี้มึงคงรีบเห็นมึงทำกันเป็นเจ๋งทำเป็นเก่งกันนะนี่ไอ้นายหีทำเป็นเบ่งใจพวกกูเดี๋ยวมึงฟรี
หาหน้าบุญเรืองสุดละจริง
DW มึงคนรู้พวกกูดูไว้ ดูไว้ คิดเป็นศัตรูคนระวังหูเป็นรูไว้ จะวัดกับแก๊งพวกกูมึงกลับไปดูไซส์มึงดูไว้ว่ากูใคร DW มาฟักแล้วพวกกูดูไว้
เห็นมึงอยากจะเกิดจะเกิดแต่โดนกูคุมกำเนิดเอาไว้พวกมึงจะวิ่งมาเปิดหรือให้กูเสิร์ฟส้นตีนถึงที่เอาไหมพวกกูไม่ได้สดแต่ก็ไม่ได้สนถ้ามึงจะชนก็เข้ามาเลยไม่ต้องพูดมากผมน่ารำคาญเลี้ยงหัวกระบาลพวกเข้ามาเลยไม่รู้กี่ชีวิตแล้วไม่รู้นับศพกี่แก๊งก็ได้เดี๋ยวพวกกูรับจบต่อหน้าพวกกูมึงก็ขับหมดเอาแบบไหนก็ได้มึงเลือกมาสักบทเดี๋ยวกูรอต้อนรับไปอยู่ที่
คนนี้คือใครอะคะทุกคนเนี่ย ตรงนี้เท่จัด
whatcity หรือจะให้กูไปหาแล้วพวกมึงถึงที่ระดับกูมาสูงกูจะมาถึงนี่ไหวเปล่าน้องเอ้ยกูจะมาถึงพี่ไม่ต้องถามว่าชุดกูทำไมสว่างจังของจริงของปลอมนี่ไม่ต่างกันขอให้เก่งกันในป่าพวกกูอยากมันอยากกดพวกกูนี่พวกกูสั่งยังในกระเป๋าพวกกูนี่มีแต่แบงค์พันกูซัดพวกมึงได้ตัวให้กูแฮงกันดูไว้ครอบครัวไม่ใช่แก๊งกันนอกจากกูเป็นแชมป์เพลงนี้ยังแชมป์
มายาลาบ เท่จัด
D W motherfucker มึงฟังกันให้ชัด
ทำไอ้สัตว์
เพลงมันจัดอะ
นะพวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมจะเปิดทางละ D กับ W motherfucker ให้กูอยากรู้สักว่าถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงพวกกูน่ารักนะ
DW